หลังจากที่ผมรีวิวไปแล้วเดี๋ยวผมจะขอ ลองนั่งดูนะครับ คันนี้ นะครับ ไปกับเจ้าของรถเลยนะครับ ไปนั่งดูสิ สวยมากเลยนี่ ไป โอ้ อ่ะพี่ มันเป็นบันไดอย่างนี้เลยใช่ไหมนี่
ครับ
บันไดกว้างอย่างนี้เลยใช่ไหม
มันได้เดิมๆมันหนึ่ง
โอ้ โอ้อันนี้มัน บันไดเท่าสามหกไหม
หัวเท่ากัน
หัวเท่ากันเลยเหรอ มันไม่ใช่พวก เอฟ ที อาร์ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ครับมันเป็นมันหัวสามหกอยู่เลยครับ
โอ้ หัวเท่าสามร้อยเลย
ใช่ครับ
สามร้อยกับสามหกนี่หัวเท่ากันไหม
ครับ
คือตัวหัวตัวนี้จะใหญ่กับ เอฟ ที อาร์
ครับ
ถึงว่าเดี๋ยวบันไดมันกว้างกว่าเนาะ
เราต้องออกไหนออกหลังแล้วมั้งพี่
ออกได้ไหมล่ะ
ออกได้ไหมเขาออกทางไหนกันเมื่อกี้เขาออกตรงไหนได้
ออกทางนู้นเอา ดูฝีมือครับนี่ ขับรถตรงนี้ก็ได้เนี่ยพี่เอาหัวไปนู่นแล้วถอยไปนู่น หรือยังไงก็ได้นะเอาที่พี่สะดวกเลยเจ็ดเกียร์วะ
หกนะพี่
หกเกียร์
ครับ
อู้อุ้ยโดดเลยนะ อู้ เอาออกตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น่าจะพอหรอกพี่เดี๋ยวพอไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่รถพี่
พอแล้วเราออกตรงนี้
วนเลยเอออ่ะ นี่ ล้านหกแสน ห้าหมื่นบาท มันยังไงพี่มันตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์พี่เหรอ คันนี้
มันรถผมเยอะเกิน
ฮะ
ผมมีหลายคันเกิน
อ๋อมีหลายคันเกิน จะไปทำอย่างอื่นเหรอ
ก็ไม่รู้มันก็อาจจะซื้อคันใหม่มาสร้างคันใหม่ครับ
อืม
ผมอยากได้เคน
อยากได้เครน
ครับห้าสิบตัน
โอ้ โอ้เนี่ยรถเก่าด้วยเนี่ย เค บี ด้วยเนี่ยใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ เออใช่ เค บี เขาขายไหมน่ะ รถวัดปะ
ไหน
เออรถรถเก่าๆจอดอยู่นะ
รถวัด รถวัด นี่เราออกไม่ได้เราต้องอย่างนี้
โอ้ ดีนะมีที่วน
นี่มีไว้ให้เราแทงพอดี
เออ
เพราะนั้นไม่ได้
อืม แคบ
ไปหลังไม่ได้
เออนี่ไฟเหลืองด้วยโอ้ตองห้าด้วย เออทะเบียนอะไรนะไอ้ที่ไหน
โคราชครับ
โคราชเลย
ครับ
เอาโอเคนี่ทะเบียนโคตรสวยเลย เพิ่งจดมาเหรอ
ได้ป้ายเมื่อวาน
เพิ่งได้ป้ายเมื่อวานอีก
ครับรอเลขรอ รอเลขประมาณสองเดือน
อ๋อ
รอให้มันถึง
ครับ โทษนะพี่ไอ้ ทำทะเบียนนี่หมดเท่าไหร่นี่
ปกตินะครับก็ค่าใช้จ่ายทั่วไปเลยครับไม่ได้มีอะไรครับ
แสนห้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็น ก็จดห้าพันนี่แหละครับ
อ๋อ
ทั่วรถปกตินี่นะครับรถภาษีเสียภาษีปกตินะครับทั่วไปนะครับ
อ๋อก็คือ อันนี้จดเป็นป้ายเหลือง
ครับ
ตอนแรกมันเป็นป้าย
เป็นเป็นเป็นป้ายขาว
ขาว
ครับ
พวกรถอย่างนี้มันต้องเป็นป้ายเหลืองเหรอ
รถรับจ้างครับ
อ๋อนะ อ้าวผมเห็นป้ายขาววิ่งกันเยอะๆเลย
ก็ก็ ถ้าเกิดเราป้ายขาวไปรับจ้างมันก็จะแจ็คพอตถ้าหวยมันออกก็
<laughs> เสียงเอาใช่ไหม เอ้าเราก็โกหกเขาว่าโอ้ยรถผมเอง
มันใช่ไหมล่ะรถหลายคันจะวิ่งทุกวันเลย
จริงเหรอ
เราใส่รถเนาะ
เออเนาะ
เขาจะว่าเรา
เดี๋ยวมันเห็นบ่อยเนาะ เออมันจำได้นะ
ครับไม่อยากโกหกพี่เขาครับ
อืม
พี่เขาเห็นเราทุกวันนะ
พี่เห็นพี่เขาเห็นเราทุกวันเราโกหกเขาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เออจัดไป ภาษีเต็มเลยครับคันนี้ สิ้นอะไรนะ
ภาษีตกเมื่อวาน
เจ็ดศูนย์บ่หกเก้าบ่
เก้าหกเก้า น่าจะสามสิบมิถุนาหกเก้า
นี่เนี่ยหมุนมากเลยครับนี่ วิ่งดีไหมเฟืองเร็วอ่ะ
ครับเร็วครับ
อืม ระหว่างที่รอทีมงานไปเอาหิน อู้ขด ใครรีแมปให้ครับ
โชคชัยครับ
โชคชัย
ดี ดี เอ็ม Junior โชคชัยครับอยู่ที่โชคชัยกระโทกโชคชัย
อื ม ครับ อืมกระโทกโชคชัย ไป โอ้ อันนี้นี่ข้างหน้าขอบสิบเก้าใช่ไหม
ยี่สิบสองจุดห้าครับ
อ๋อยี่สิบสองเหรอ
เป็นดุมใหญ่ใช้ล้อเล็กไม่ได้ครับ
อ๋ออู้วิ่งเนี่ย อ๋อวิ่งอย่างเป็นจรวดเลยอู้ อุ้ย อู้ พี่เอ้ยรถกระบะตามไม่ทันนะอย่างงี้เนาะ ฮะ
อ่ะเร็วอยู่ครับเร็วอยู่ครับ
ความเร็วเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ
ร้อยเดียวตอนนี้ร้อยเดียวครับพี่
อู้ อ๋อแป๊บเดียวร้อยแล้วครับ กระบะอายอ่ะเอ้า อือหือ อู้ อ๋อพี่ กลับรถลงแป้งแล้วนะ
เนี่ยข้างหน้าครับ โรงพักครับกับโรงพัก ไปโรงพัก
โอ้วิ่งดีมากเลยว่ะ โอ้ชิวๆเลยกดฟืดกดฟืดเลยครับ อืมไม่ใช่จะเฟืองสิบสองนู่นนะบอก
เฟืองเฟืองเดิมเป็นของเฟืองหกล้อเฟืองเร็วของเขาเลยครับปกติเฟืองเดิมครับ
อืม ไม่แน่ใจว่าเฟืองเท่าไหร่แต่วิ่งเร็วมากครับ เอ้า จี พี เอส ไม่ร้องเหรอ
ไม่ได้ติดครับยังไม่ได้ติด
อ๋อ อ๋อนี่คือยังไม่ได้ติด
ใช่ครับ
อ๋อต้องไปติด จี พี เอส อีก ติด จี พี เอส ก็ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดแปดพัน
ครับ
โอ้นิ่มดีนะ โอ้เบรกดีมาก ชึบชึบเลย อืม ใครหาอยู่ครับ ทักผมได้เลยนะ
โหลดสิบสองตันได้สบายครับ
เนี่ยน้ำหนักรถเท่าไหร่
น้ำหนักรถเก้าตันหกครับ
เก้าตันหก
มันเหลือ
อันนี้สิบล้อมันก็ได้เต็มที่เท่าไหร่นะ
ก็มัน ได้ยี่สิบห้าแต่ว่ารถเราน่าจะโหลดได้ประมาณสิบสองตันครับ
ยี่สิบห้า โหลดของได้สิบสองตัน
โหลดขึ้นนะโหลดโหลดของขึ้นนะได้ประมาณสิบสองตัน
อืม
สบายครับ
เออ สิบสองตันก็ โอ้ไมโคร
สิบล้อขึ้นได้แมคโครแมคโครสองร้อยขึ้นไม่ได้หรอกร้อยยี่
ไมโครรอยี่ เออสองร้อยไม่น่าได้
ไม่ได้หัก
เออสองร้อยยี่สิบกว่าตันเนาะ
ว่าต้องโดนเบรกเดียวนะครับ
อืม โอ้แป๊บเดียวสุดเกียร์หกแล้ว นี่เราแถมประกันให้ด้วยไหมนี่ขายไปนี่หรือยังไง
ยังไม่ได้ซื้อประกันไม่มีประกันไม่ได้ซื้อประกันครับ
อ๋อต่อแต่ภาษี
ครับภาษีพรบ
อ
ถูกต้องครับ
ืม แล้วถ้าเกิดเขามาซื้อเขาก็ต้องไปต่อประกันอีก
แล้วแต่เขาจะซื้อชั้นไหนนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเขาไม่ซื้อผมก็จะซื้อประกันแล้วทีนี้
เออ
ถ้าขายไม่ได้ผมก็จะซื้อประกันแล้ว
<laughs> แพงไหมอ่ะประกัน พวกนี้
ไม่สามหมื่นถึงห้าหมื่นหรือเปล่าครับ
อืม แต่รถห้างนี่ประกันเขารับอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นรถนอกก็ยากอยู่นะ
ครับ
เออ แต่รถห้างนี่สบายนะ ต่อประกันง่าย
นั่งสบายไหมพี่
สบายครับนิ่งนิ่มดี เงียบดี นี่ดูครับ โอ้วิ่งดีมากนี่ทำความเร็วได้แบบ ใครชอบทำความเร็วนะนี่คันนี้นี่ ตอบโจทย์เลยนะ ใครชอบทำเวลาทำความเร็วนี่โหกดฟืดกดฟืดเลย อืม แบบเงียบกริบเลยเนาะ
ครับ
โอ้
ว่ารถใหม่ขี่ผมบอกเขาถามผมก็บอกว่าก็เหมือนรถใหม่แหละก็ไม่มีอะไรนะครับรถไม่ได้เป็นไร
เดี๋ยว อืม อืม อืม
ที่ขายเพราะว่ามัน รถผมเยอะแล้วครับ
อืม
เกินใช้ครับเกินความจำเป็น
เกินความจำเป็น
ครับ แต่ตอนซื้อก็อยากได้นะครับเนาะ
ที่เขาขายนี่มัน มันเกินความจำเป็น
ตอนที่ทำก็อยากได้พี่เพราะว่าก็อยากทำนั่นแหละ
อืม พอทำมาก็เกิน
พอทำมาแล้วก็ไม่รู้จะใช้อะไร
เกินความจำเป็นอีก
ครับ
อืม อุ้ยเส้นนี้ขนส่งตั้งบ่อยนะพี่นะ
หน้าหน้าอำเภอเขาตั้งประจำรถใหญ่เยอะรถใหญ่เยอะครับ
เนอะ เออ นู่นนะ วันหนึ่งก็ได้หลายตังค์ให้เนาะ
ถ้าเขาสนใจก็ดูรถที่หนองบุญมากนี่นะครับ
อืม
บ้านอยู่แถวเนี่ยตรงเนี้ยบ้านอยู่เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยครับ
บ้านอยู่ข้างหน้านี่นะใกล้ๆนี่นะ
ครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
ตรงหลังคาสีส้มๆนะครับ
ครับ อ๋ออยู่ใกล้ๆช่างเก่งอยู่เนี่ยเนาะ
ใช่ครับช่างเก่งจะอยู่ขวามือ
อืม ป่ะ โอ้แล้วกลับตรงนี้พ้นเลยเหรอ
ถึงตู้เลยพี่ทำไมดึงมาตั้งแต่แรก ไม่ดึงตั้งแต่แรกเลยถึงตู้ครับ
ผมว่าพี่ไม่ต้องเข้าวัดหรอก
ไม่ต้องเข้าแล้วเดี๋ยวผมส่งพี่ด้านหน้าครับ
ออกยาก ใช่ เพราะว่าโอ้โหแคบ ใครที่อยากจะประกอบธุรกิจนี้นะก็น่าซื้อครับ รถมีทะเบียน ต่อมาก็มาตรฐานแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะ
ไม่ต้องทำครับขับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวพี่
เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ พี่เล่มอยู่ในนั้น
มีเล่มอีก
เล่มกดกดกดนั่นแหละพี่กดเลย
นี่นะ
นั่นแหละเล่มเลย
นี่นะ
เล่มแดง เล่มเล่มเลยนะเล่มรถ
โอ้เนี่ยอันนี้
นะครับพร้อมชุดโอนนะพร้อมโอนเลยครับรถครับ
มีลงมีเล่มพร้อมชุดโอนให้อันนี้ชื่อพี่เลยว่ะตอนนี้
ใช่ครับ
อืม โอ้เป็นเบาะลมอีก
เออเต้นระบอก
อ๋อ <laughs> นี่เราจะปรับเป็นลมก็ได้เป็นแบบ
ไม่เอาลมก็ได้ลมก็ได้
ไม่เอาลมก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แจ๋วเลยครับนี่คันนี้ รถไทยที่อัพนอกนะนี่ ดู โอ้ นี่ชุดนี้มาทั้งชุดเลย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อมันอยู่กับรุ่นไหนครับนี่
มันจะไม่อยู่กับ เอ่อไอ้เมกเขาเรียกเมกาหรือเปล่าครับหรือเขาเรียกไอ้ไม่ใช่ รถนอกยิปดีสุดตัวใหญ่ๆเขาเรียกรุ่นอะไรพี่
จีก้านะ
จิก้า
ไอจีก้าใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
นี่บอกจีก้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ยะ ไม่ธรรมดาครับ ชุดเท่าไหร่นี่
ผมซื้อหมื่นหมื่นเจ็ดพี่
หมื่นเจ็ด
เดี๋ยวนี้เขาซื้อขายกันเท่าไหร่แต่ไม่รู้พี่แต่ว่าตอน้ซื้อซื้อหมื่นเจ็ด
นี่ โอ เอ้ยแจ๋วอ่ะ นี่ นั่งไกลๆสบายเลย นี่ โอเคพี่ ไม่ต้องเข้าหรอก
ครับ ผมว่าจะต้องกลับตรงนี้หรอกครับ
โอ้ย อ่ามีไฟแวบๆวิบวับวิบวับนี่ สับระเบิดเลย เออจะให้เขาสับระเบิดอีก เจอกันไหมครับ